ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็บ่เช้าปานใดดอกว่าแต่ว่า6 โมงพุ่นนะ <laughs> อยากออกมาแต่ทางนอกเด้บัดนี้หญิงปกติเพิ่นสิเล่นง้อมๆอยู่ในห้องกับน้องกับพี่เพิ่นเด้เอาไม่บ่มีน้องค่ะมีแต่พี่ชายกับพ่อโอ้บ่แม่นพี่สาวโอ้ยเว้าหยังก็บ่ถูกยายนี่เว้ามาแล้วมาแต้มอื้อนี่แหละฉันคันว่าแม่นอุจูอาจาก็บ่แม่นฉัน <laughs> คือปกติสิเล่นอยู่กับเอื้อยกับพ่อในห้องแม่นบ่ก็สิเล่นง้อมๆจนแม่เฮ็ดหยังแล้วแม่จังไปหับออกมาแม่นบ่แต่ว่ามื้อนี้แอวออกมาตะเว้นค่ะแอวออกมาแตะเช้าเฮ็ดจังไดได้ล่ะบัดนี้แม่ก็ปล่อยมันอยู่น้ำยาตัวบัดนี้มาใส่บาตรอยู่น้ำยาไปเลยตัวตุนอยากออกมาสู่บรรยากาศข้างนอกครับโอ้ยหญิงแลนตำนาตำหลังอยู่หญิงฉันอยากสิบอกว่าบรรยากาศยามมื้อเช้าแบบนี้แม่นบ่การออกมาใส่บาตรของแบบว่าชาวบ้านน่ะนะทุกๆครัวเรือนเขาเจ้าพากันออกมาเด้บ่ว่าบ้านผู้ใดที่อยู่ในตอกในซอกในซอยที่แบบว่าพระเขาเจ้าย่างไปอุ้มแม่นย่างเขาเจ้าบิณฑบาตไปบ่ฮอดจังซี่นะเขาเจ้าก็ออกมาทาลัดใส่บาตรอยู่หน้าปากซอยเป็นอีหยังที่แบบว่าพร้อมเพรียงเรียงหน้ากันมากเลียวเบิ่งแล้วมันเป็นภาพที่แบบว่าเห็นแล้วมีความสุขแหมหลังจากนั้นแลนี่ค่ะใหญ่กับน้องแล้วเบิ่งผู้น้องนั่นน่ะคันมีใหญ่ขี้น้ำแบบนี้มันมักบ่คักเลยเด้แต่ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกว่าน้องนี่สิใหญ่กว่าใหญ่แล้วเด้สู
พระ
<laughs> เต็มรถพื้อลือทั้งใหญ่ทั้งน้องโอ้ยจักอีหยังดอกสูจากนั้นก็สิตัดภาพมาที่ข้าวเช้าของเฮาอันนี้ก็สิเป็นก้อยบ่หอยเชอรี่ย่าสันเอาให้เหลือจากไส้บาทนั่นละแล้วก็ลาบปลาแล้วก็สิมีหมกค่ะหมกหัวปีไส้หมูของแม่ย่าแล้วก็สิหมกไว้แต่มื้อคืนนั่นละแล้วก็มีอีกอันนึงอีหยังก่อฉันเบิ่งบ่ทันโอ้ทอดไส้กรอกกับทอดหม่ำ <laughs>
มีน้อง FC ผู้หนึ่งเพิ่นถามฉันมาเนาะแสดงว่าน้อง FC แบบว่าเพิ่นน่าสิเพิ่งมาติดตามนั่นแหละแต่ไม่เป็นไรพี่ดุจสะดวกตอบน้องฉันก็ตอบน้องไปแล้วล่ะว่าน้องก็ถามว่าเห็นชีวิตพี่ดุจดีแบบนี้หนูขอสอบถามได้ไหมคะพี่ดุจเป็นคนมีต้นทุนมาก่อนไหมเคยลำบากไหมคะตั้งแต่เด็กหรือว่าตั้งแต่ตอนไหนมีลำบากบ้างไหมคะหรือว่าต้นทุนดีแบบนี้แต่ไหนแต่ไรหญิงเอ้ยเยอยากสิบอกว่าแต่น้อยนะเอี่ยลำบากแห้งซุมื้อนี้เย่เห็นคนตกทุกข์ได้ยากที่เป็นผู้ใหญ่ซุมื้อนี้เย่ก็เลยนึกถึงว่าตะกี้ตอนกูเป็นเด็กน้อยนั่นนะกูแฮงบ่มีทางทำมาหากินกูแฮงลำบากก็มึงจะสิคิดจังซี่ตลอดเลยเด้
คันผู้ใดแบบว่าทักมายืมเงินฉันแล้วมาบอกว่าช่วงนี้ลำบากช่วงนี้หนักฉันก็สิได้ตอบน้องเพิ่นไปว่าตอนนี้เธอใหญ่แล้วเธอมีวุฒิภาวะเธอแบบว่าพ้น18 ปีแล้วเธอไปเฮ็ดงานอยู่ไสเขาก็รับย่างน้ำก้นพระไปหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่รับจ้างรับบ่ายล้างถ้วยล้างหยังพวกเธอยังไปได้เลยแต่สำหรับฉันฉันลำบากมาตั้งแต่อนุบาลยันป.5
ไป
คิดเบิ่งว่าหาลังมือเงินไปโรงเรียนก็บ่มีแล้วหาลังมือแม่นบ่ไทเฮียนบ่มีเงินบ่มีแบบที่บ่มีเลยเด้บ่มีทางไปหารับจ้างบ่มีทางไปไสเลยใครอยู่ปู่ฉันเล่าบวชเล่าบวชอยู่วัดป่าฉันก็ต้องไปขอเขาก้นบาตรอยู่วัดป่ามากินหาลังเทียแม่นบ่กะสิมีแกงกะทิแกงกะทิใส่วุ้นเส้นห่อมาประมาณ3ถุงถุงแรกกินตอนเช้าตอนเที่ยงกินถุงที่2ตอนแรกหญิงเอ้ยมันบูดมันเน่าบ่ได้กินจ้อย <laughs> นั่นล่ะฉันบอกไว้เลยว่าฉันลำบากมาแต่น้อยๆลำบากบอกคักชีวิตตอนนั้นและนี่ค่ะมื้อนี้กับพาดินแดนมาฉีดวัคซีนเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็จะมาที่โรงพยาบาลกรุงเทพครับกรุงเทพขอนแก่นหญิงเอ้ยพ่อตากล่าวเขามาในลิฟต์มันสตาร์ทไห้เลยจักไห้อีหยังนี่แล้วก็เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังแล้วก็ไห้แบบนี้เหมือนนั่งจำน่ะนั่งจำได้ว่าก็นั่งเคยมานอนโรงพยาบาลนี่จังซี่แหม่แต่ว่าแปลกเด้ตอนไปฉีดอยู่อนามัยน่ะนั่งบ่ไห้เด้นั่งม่วนบ่คักแลนเล่นโอ้ยบ่แม่นแลนบ่ทันได้แลนได้คือตอนไปอนามัยน่ะมันมีหมู่มีเด็กน้อยหลายแม่นบ่นั่งกะหาวบัดนี้พอแต่มาโรงพยาบาลมันก็บ่ค่อยมีเด็กน้อยเด้มื้อนี้ นางก็งอแงจังสิเห็นนั่นล่ะนางย้านแหม
แล้วพวกเธอเป็นคือฉันบ่ แม่น่ะเหมือนโรคจิตได้สู เห็นลูกไห้แฮ่งอยากหัวแหม ส่วนน้องเพิ่นก็ไห้วีกๆ แล้วเบิ่งส่วนเอื้อยบัดนี้พุ้นค่ะ ไปนอนเล่นอยู่พุ้นค่ะ อีเอื้อยนี่บ่ได้รู้สึกรู้สมหยังเลย ฉันก็เลยบอกว่าอีหล่ามาเล่นนำน้อง มาออยเอาน้อง หนูไม่รู้ว่าจะออยเอาน้องยังไงแม่ ปล่อยน้องร้องอยู่นั่นแหละ ว่าซั่นว่า เอาอีนี่แหม นี่อยู่จังใดก็ไห้ ตอนนี้บ่เอาหยังจักอย่าง คือแบบว่าอยากให้แม่พาออกจากโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะ บ่อยากอยู่บริเวณนี้แล้วจังซี่แหม เอาหยังล่อก็บ่อยู่ค่ะ ของลงของเล่นนั่นโน่นนี่ก็บ่อยู่ ความต้องการของดินแดนตอนนี้คือออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุด หญิงบ่ได้ไห้ธรรมดาเด้ ขนาดแบบว่าคุณพยาบาลบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเด้ แค่เข้าไปชั่งน้ำหนัก ไปวัดรอบหัว แล้วก็แค่ไปวัดไข้นั่นโน่นนี่จังซี่นะ โอ้ย มันไห้มันกรี๊ดว่าซั่น มันย้านบักคัก แต่ว่าไห้ตั้งแต่ทีแรกแล้วแม่นบ่ พอแต่โดนจิ้มเข็มไห้แค่แป๊บเดียวเด้หญิง บ่ถึง 10 วิก็เซาไห้แหม นี่คนดื้อเนาะ หลังจากนั้นก็พาออกมาเล่นมาออยกันอยู่นี่ละ จากนั้นแม่นบ่เพิ่นก็มาเล่นดอกไม้แบบนี้ น้องมิวเห็นดินแดนเล่นดอกไม้เพิ่นแม่นบ่ น้องมิวว่าจั่งใดฮู้บ่ ดินแดนอย่าไปล้าวของเพิ่นลงนะ ของเพิ่นจะขาด ว่าซั่นว่า <laughs> ฉันหัวว่าซั่น เอ็นดูความเว้าไทยของลูกสาว สเต็ปเดิมค่ะ พอตะกลับออกจากโรงพยาบาลแค่นั้นละรถออก หญิงเอ้ย หาวดองๆ จากนั้นเราก็กลับบ้าน ลูกสาวก็สลบเหงือบเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็สิมาซื้อตำป่าอยู่เขาสวนกวาง หลังจากนั้นแม่นบ่ร้านตำป่าก็สิอยู่หน้าร้านเจนหมูกระทะ แล้วบัดทีนี้เจ้าของร้านเจนหมูกระทะน่ะ เพิ่นก็เคยเห็นว่าฉันมาซื้อตำป่าอยู่ร้านนี้หลายรอบแล้วก็มาซื้อทุเรียน เพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่ แล้วก็บ่แม่นว่าฉันบ่เคยมาซื้อหมูกระทะร้านเพิ่นเด้หญิง ฉันก็เคยมาเด้ แล้วเพิ่นก็เคยมาพิมพ์ในคอมเมนต์ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเสียดายบักคักบ่ได้พ้อฉัน พอฉันมามื้อนี้แม่นบ่ เพิ่นเห็นเพิ่นก็บอกลูกน้องเพิ่นน่ะไปตักเนื้อย่างมาเลยค่ะ สองชุดบักใหญ่ ทีแรกก็ว่าสิบ่เอา เพิ่นก็อยากให้ได้กินแหม เพิ่นบอกว่าอยากให้ครอบครัวได้กิน อุ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจของเจ้าของร้านเจนหมูกระทะด้วยเด้อ หลังจากนั้นคุณพ่อก็ขี่รถกินลมชมวิวค่ะ ก่อนฮอดทางเข้าบ้านนั่นนะ แต่ว่าเธอเบิ่ง คือแบบว่ารถมันก็แล่นบ่เร็วแม่นบ่ ยิ่งรถแล่นบ่เร็วล่ะ อีนี่แฮ่งหลับดีค่ะ โอ้ <laughs> อ้าปากพร้อม แล้วใดๆ คือฉันบ่รู้เด้ว่ามันแอบถ่าย อุ้ย